iseki สามสูบนะครับ ตัวนี้เป็น iseki สามสูบ สามสิบสองแรงนะครับ ตัวนี้สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพรอบๆก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อน้ำใหม่เลยนะครับ ติดตั้งระบบกุญแจเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าไปถึงก็แค่เสียบแบตเตอรี่แล้วก็ต่อสายน้ำมันนะครับ พร้อมใช้งานเลย อันนี้เครื่องเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้ไปถอดอะไรทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูครับว่าเครื่องแน่นขนาดไหน